สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็จะพามาดูงานแข่งรถ Mini four wheel ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดอินดี้ กาลปะพฤกษ์นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง นะครับผมแต่ที่ร้านน่ะก็คือจะอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็น รถเป็นลายสนามนะครับ ที่เป็นรถวิ่งในลายสนามเนี่ยก็คือ เป็นรถผมคันนี้นะครับ ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะเดี๋ยวผมทำวิดีโอรีวิวนะครับอีก แยกต่างหากเลยแล้วกัน รอชมแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอตัวเข้าไปในร้านก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับอันนี้ชมหน้าเจ้าของร้านนะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อกุ๊กนะครับ
ครับผม
ในวงการก็เขาเรียกว่ากุ๊ก เค ที นะครับ ก็จะเป็นร้าน นี่ครับ เค ที Shop
เคที
ฟูวิวครับผม
Shop ครับผมแล้วการแข่งวันนี้นี่มีแบบไหนบ้างครับ
วันนี้มันมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับพี่ รุ่นแรกก็คือรุ่น โอ พี บี ตามกล่อง ตามกล่องคือกล่องมียังไงก็คือจัดมาแข่งกันได้เลยครับ จะอนุญาตให้เปลี่ยนโครงเดียวเพราะว่าโครงอ่ะมันชนกันแล้วมันจะหักกันบ่อย นอกนั้นก็จะเหมือนกล่องทุกประการ รุ่นที่สองก็จะเป็น โอ พี บี ยำอะไหล่
อืม
ยำอะไหล่นี่สามารถเอาอะไหล่จากกล่องอื่นมาผสมกันได้ครับ แต่ห้ามใส่พวกลูกปืน ก็จะใส่ได้เฉพาะ roller roller ถ้วย
อ่า
อ่า roller ถ้วยแล้วก็เพลากลางที่เป็นแกนกวงแกนแต่งก็จะมี
ครับ
item ที่ที่บอกว่าให้ใช้ได้เท่านั้นเอง
ครับ
รุ่นที่สามมันจะเป็น standard พี่ standard ก็คือจะสามารถใส่กันชนหน้าชนหลัง roller
ครับ
standard ก็คือกติกาทั่วไปสากลนะครับ
ครับ
roller แปดตัว ห้ามตัดต่อห้ามเจียห้ามเจียล้อมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ไลดัสนะพี่อ่าส่วน
เนี่ย
Japan ก็จะเหมือนของสากลเลยครับมาตรฐานของของ TAMIYA เลยครับ
ลายสนามวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นเป็นเป็นไงบ้างครับผม
ลักษณะวันนี้นะครับเอ่อออกแบบมาไม่ยากนะครับพี่ถ้าสังเกตว่าถ้าเราจะออกตัวจาก จุดสีเทานะครับพี่สีเทาแล้วก็จะโดดรับสองแผ่นก็คือจะง่าย
ครับ
มันจะไม่ยากตรงที่รถเอ่อเข้าโค้งมาแล้วยิงนะครับ จุดจุดนี้ครับ จุดหลังเต่า
อ๋อ จุดจ้ำหลังเตา
อ่า จุดหลังเต่าจุดนี้ครับ มันจะเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
แค่นั้นเองครับ
อืม
ที่ออกแบบลายนี้คือสนามมันจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์อยู่อะพี่
อ่า
เราก็อยากจะให้เร็วบ้างช้าบ้างให้ตามเทคนิคให้นักแข่ง
อ่า
อ่าซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่มีเราจะมีใบเออจะมีเงินรางวัลครับคือเป็นเหมือนกับว่างานติดติดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็มีใบ
อืม ครับ อ่า
cer ครับพี่สี่รุ่นเนี้ยจะมีหนึ่งสองสามครับใบ
ครับ
cer ว่าใครได้ใครได้แชมป์ก็จะมีเขียนชื่อ
อ่า
อ่าแต่ตอนนี้ครับร้านผมนะครับอยู่ที่ตลาดอินดี้กาลาปะพฤกษ์ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดครับอาจจะเปิดเฉพาะแข่งเดียวก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์เอาเบอร์ผมไปก็ได้ครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปดโทรมาถามมาได้ครับวันไหนอยากเล่นถ้าผมเปิดแล้วเนี่ยโทรมาถามก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้เล่นอะไรเงี้ยเพจก็คือ
อ่า อ่า
เค ที Mini four Wheel Shop ครับ
อ่า
พิมพ์ไปใน Google ก็ได้ครับ เค ที Mini four Wheel Shop ก็จะขึ้นมาเลยครับพี่ถ้าดูคลิปทุกกุ๋ยครับทุกกุ๋ย
อ่า
Mini four Wheel นะครับก็จะมี
อ่า
KT Shop อยู่นั้นเหมือนกันเขาจะบอกกันอ่า
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
จากที่ดูบรรยากาศงานแข่งนะครับ ก็แต่ละคันเนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลยครับจะมีจุดพีคนะครับ ก็คือจุดหลังเต่านั่นแหละครับ ที่มันยากแล้วก็ส่วนใหญ่จะหลุดกันบ่อย เดี๋ยวเราไปดูรถของผู้เข้าแข่งขันนะครับ ผู้เล่นคนอื่นดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ พี่ครับรถ รถพี่เป็นไงบ้างครับ พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ ก็เพิ่งเล่นได้ไม่นาน แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
อ๋อครับ เมื่อกี้ได้ลองวิ่งแล้วฮะ
ลองลองแล้วครับยังมาปรับแก้นิดหน่อยแก้เรื่องเบรกเรื่องอะไรพวกนี้นิดหน่อย
เป็นไงบ้างครับ อ๋อ
ครับผม
ก็คือยังขาดเบรกอยู่
ใช่ครับ
ครับผม แล้ววันนี้รถรถสภาพพร้อมไหมครับ
สภาพน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห
ครับผม
คันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ก็มีสองคันครับ จะวิ่งสองคัน เอฟ เอ็ม เอ กับ Super ทู
อืม ครับผม
body เป็นแมทเฟรมกับ Thunder Shop
อ๋อคันนี้ชอบ
ครับผม
สองคันนี้นะครับ ว้าว โอเคพี่สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
หล่นเลย หักแล้ว หักแล้ว โอ้โหกันชนหน้าหัก ครับผมวันนี้ใช้รถรุ่นไหนอะครับผม
Standard เนี่ยอันนี้น่าจะได้แล้วคันนี้
คันนี้ได้แล้ว
ใช่ครับส่วน
อืม
วนรถตรงกล่องก็น่าจะเป็น อันนี้แล้วก็อันนี้สลับกันอยู่ที่ว่าวิ่งแล้วมันเป็นยังไง
อ๋อ ครับผม
ซ้อมมันอาจจะอีกแบบหนึ่งแข่งจริงก็อีกแบบหนึ่งเลยครับ
ครับ อ๋อ
ที่รถปล่อยพร้อมกันสามคัน
อ่าใช่
พอมันวิ่งปุ๊บจริงๆมันกระแทกมันทำให้ไอตอนที่เราซ้อมที่เราวิ่งกันเดียวมันอาจจะไม่มีผล
อ๋อ ก็คือสนามมันสะเทือน
ครับพอวิ่งพร้อมกันใช่ครับแรงสะเทือนในรางครับ
อ๋อ
มีมีมีผล
ใช่
เอ่อวางแผนมาว่าใช้ฐานเท่านี้คือกะให้เจพลาดแล้วก็
ครับ
เข้ารอบ เรียกสายหลอยสายหลอยประมาณนั้น
อ๋อ สายหลอย
ผมใส่หลอย
ครับผมวันนี้มั่นใจมากไหมครับ
ครับผม ห้าสิบห้าสิบครับจริงๆจริงๆก่อนช่วงหยุดโควิดไปเนี่ยแข่งครั้งสุดท้ายประมาณเดือนพฤษภาเคผลงานดีที่นี่ได้ที่หนึ่ง
ห้าสิบ อ่า ครับ ครับ
Open Box ตรงกล่องที่หนึ่ง Open Box ยำแต่พออาทิตย์ที่แล้วที่กลับมาแข่งเนี่ยสู้ไม่ได้เลยแม้แต่รุ่นเดียวแต่ว่าอาทิตย์นี้จะพยายามครับ
ครับ แชมป์ไม้ได้
พยายามเอาชนะตัวเองก่อนให้ให้ดีขึ้นกว่าอาทิตย์ที่แล้วถ้าถ้าเกิดได้แชมป์หรือได้อะไรก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับ
อ่า ครับ อ่าอ๋อครับผมขอบคุณครับ
ได้เลยครับยินดีครับ
โหนี่ดูคันนี้ครับสวยงามมาก มีติดสติ๊กเกอร์ฮะทีมพิกด้วย นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะครับโหคันนี้สวยมากเลยฮะ อ๋อครับวันนี้ลงแข่งรุ่นไหนบ้างอะครับ
สามรุ่นเลย
สามรุ่นเลย
ใช่
ครับผมก็รถที่ลงแข่งเป็นคันไหนอะครับ
น่าจะเป็นเจน่าจะเป็นสองคันนี้ครับ
สองคันนี้เหรอครับ
ใช่
ครับสองคันนี้ก็คือ
เอสโชคทั้งคู่เลยครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็ ไอ standard น่าจะเป็นคันนี้คันเดียว
ครับ ครับผมอ๋อ อันนี้มอเตอร์ใช้เป็นอะไรครับ
ไลท์แดชครับ
ไลท์แดชนะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นซูเปอร์ทูธรรมดา
อ๋อ อ๋อ
ใช่จะไม่ตกแต่งอะไรมากครับ
ครับผมวันนี้วันนี้มั่นใจไหมครับ
ห้าสิบห้าสิบครับไม่มั่นใจ
ห้าสิบ แล้วปัญหาที่เจอตอนซ้อมเมื่อกี้
เวลามันจ้ำแล้วมันหน้ามันทิ่มอยู่อะ
เมื่อกี้หน้ามันทิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวต้องเซ็ตเบรกรายละเอียดอีกนิดหน่อยคอยเช็ดยางเช็ดเบรกอีกนิดหน่อยครับ
ครับ ครับไงก็สู้ๆครับวันนี้
ครับ
อ๋อ
เอฟ เอ็ม เอ
เอฟ เอ็มเอ
เจครับ แต่ต้องลองวิ่งดูก่อนถ้าไหวก็อาจจะเอาลงครับ
ครับผมอันนี้รถนะครับ วันนี้พี่แข่งตัวไหนบ้างพี่
เอ่อก็มี หน้ากล่องครับ ตัวนี้บล็อกยามาลัยแล้วก็ standard ครับ
อ๋อ
ครับ
อะ อะไรหลุดแล้ว
กำลัง service อยู่ครับใจเย็นครับ
อ๋อกำลังแต่งอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้รถพร้อมไหมพี่
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คนไม่น่าจะพอ ส่วนคนก็ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบ เฮ้ยไม่แน่พี่ลองลงแข่งอาจจะคว้าที่หนึ่งก็ได้
นี่นะครับผมรถผมไม่แรงครับ อาศัยแข้งเขาอย่างเดียว
อ๋อ
ไอเวทประจำสนามครับ
เล่นของไงนะ
ใช่ครับต้องอย่างนี้อย่างเดียวเลยครับ เจอใครก็อย่างนี้อย่างเดียวเลย
อย่างนี้อย่างเดียวเลย
อย่างนี้อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
หารถเข้าชิงสามคันนะครับ พี่โรมอยู่นะครับ ความไปหนึ่งครับ ครับพี่โรมเข้าไปชิงแล้วครับ สูสีนะครับ ครับพี่โรมเข้าไปแล้วครับ
นี่ไง ใช่ไหม ครับก็ถึงช่วงนะครับ แข่งรอบชิงนะครับ ในรุ่น Open Box นะครับผม คือผมอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงแข่ง Standard หรือว่าแข่งแชมป์ J Cup นะครับ
เอเย่นนะครับสามสิบเก้า เลนหนึ่งสามสิบเจ็ดเลนสามนะครับแจ็คเนอร์เลนสองนะครับ
สู้ๆครับพี่
ขอบคุณครับ
รอบชิงครับรอบชิง
มาครบแล้วนะครับเปิดเลยครับ สีนะครับ คว้างไปหนึ่งนะครับ แจ็คจูเนอร์นำอยู่นะครับ เอเย่นขึ้นมาแล้วครับแจ็คจูเนอร์คว้างไปแล้วครับเรียบร้อยครับ เอเย่นที่หนึ่งกับที่สามนะครับแจ็คจูเนอร์ที่สองนะครับ
ไหนพี่เป็นไงบ้าง
นี่ครับ
รถต่อไปยังอะไรซ้อมได้เลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
พี่พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เพิ่งเพิ่งจะได้แชมป์นี่แหละครับ
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
โอเค นี่นะครับคันที่ชนะรุ่น Open Box นะครับผมก็ถ้าเจอนะครับฝาก เอาชนะเขาหน่อยครับรถเขาแรงมาก โอเคครับ เห็นผมสภาพนี้นะครับ ตัดมาสภาพนี้นะครับผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ จากงานแข่งรถ Mini four Wheel แต่ลุยฝนมานะครับ แล้วก็ลืมปิดคลิปนะครับ ก็เลยกลับมาถ่ายที่บ้านแทนแล้วกันช่องผมเนี่ยจะเป็นช่อง vlog นะครับ vlog แล้วก็คือเหมือนกับเวลาผมไปไหนนะฮะเจออะไรเจ๋งๆผมก็อยากที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับผม เอาละครับยังไงอีกคลิปนี้ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ร้าน เค ที Mini โฟร์ Wheel นะครับผมใครที่อยากร่วมเล่นรถ Mini โฟร์ Wheel นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปกดลิงก์นะครับ สอบถามที่ร้านได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่กุ๊กนะครับ เจ้าของร้านด้วยนะครับ ที่ให้ผมได้ไปถ่ายทำนะครับ การแข่งในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ